สวัสดีครับผมเอ็ดดี้นะครับวันนี้เอารองเท้ามาให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกแล้ว ก็วันนี้ผมได้รับรองเท้ามา2คู่นะครับ ก็คู่หนึ่งเป็น New Balance นะครับและส่วนอีกคู่หนึ่งเป็น Converse ซึ่ง2คู่นี้เป็นงาน collab ทั้ง2คู่เลยครับก็วันนี้เดี๋ยวเอา New Balance มาให้ดูก่อนส่วนคลิปต่อไปเดี๋ยวจะเป็น Converse นะครับ ก็เริ่มกันเลย วันนี้เป็น New Balance ทำการ collab กับบริษัท Divid นะครับ Divid เนี่ย เป็นบริษัทที่ผลิตเกี่ยวกับเมล็ดทานตะวัน ของอเมริกานะครับ ก็ผมก็ไม่เคยชิมเนาะ ว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับแต่วันนี้เอารองเท้าตัวนี้ที่ทำการ collab กับ Divid มาให้ได้ดูกันนะครับ ก็เริ่มกันเลยเดี๋ยวมาดูภายนอกกล่องกันก่อนนะครับ ก็จะเป็นอันนี้เป็น สัญลักษณ์เขานะครับเป็นโลโก้เขาเลย Divid นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนดอกทานตะวัน ก็จะเป็นลายเซ็นนะครับ ข้างล่างก็จะเขียน New Balance นี่ก็เหมือนกันนะครับ เขียน New Balance ส่วนด้านบน อันนี้บนกล่องนะครับ คือตรงนี้จะมีลักษณะเหมือนไม้เบสบอลนะครับก็ตอนนี้เขาสนับสนุน เกี่ยวกับเบสบอลอยู่นะครับ ส่วน นี่ด้าน ล่างกล่องก็มีอะไร เดี๋ยวมาดูข้างในกัน ปุ๊บ อ้าว มาเป็นถุง ก็ เขาบอก เขาก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 1926 นะครับ อันนี้ก็จะเหมือนแพคเกจจิ้งของ ผลิตภัณฑ์ของเขานะครับ เนี่ยครับ แต่เขียนว่า New Balance เข้าท่าอย่างเงี้ย ส่วนด้านหลังนะครับเป็นแบบนี้ ก็จะมีรายละเอียดเนาะ เขาก็จะพูด ประมาณเกิน ครับ American Original นะครับ โลโก้ New Balance โอเค เรามาเปิดดูข้างในกัน อ๋อ มันคือ New Balance รุ่น 574 นะครับ สีสันสวยงาม ก็สีสันสไตล์ของ แบรนด์เขาอะนะครับ David Sunflower นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกัน ก็เป็นโทนขาวแดงเหลืองนะครับ ตัดน้ำเงิน ตรงนี้มีลายเซ็นนะครับ Divid ก็รองเท้าค่อนข้างเบานะครับ ส่วนด้านหน้าครับ ดู เขียนรุ่น 574 นะครับ นี่ฝั่งด้านใน สวยงามครับ สีค่อนข้างตัดกันสวยงาม ด้านหลังก็จะเป็นเหมือนดอกทานตะวันนะครับ ส่วนพื้น ก็ลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้ข้างซ้ายครับ ก็เหมือนกันนะครับ พอโลโก้เนี่ยสีแดงมันตัดสีเหลืองครับ มันดูโดดเด่นมากเลย เดี๋ยวดูพื้นด้านในกันนะครับ พื้นด้านในก็ เป็นลักษณะ เป็นลายเมล็ดทานตะวันนะครับ เขียน New Balance ก็สองข้างเหมือนกันนะครับ สองข้างเหมือนกันเลย ส่วนภายใน ก็ เป็นลักษณะแบบนี้ ตัวนี้ Made in China นะครับ ผลิตที่จีน ครับ ก็ ความโดดเด่นเขาก็คือสีนะครับ เป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ของ แบรนด์ นะครับ แบรนด์ David Sunflower Seed นะครับ ซึ่งค่อนข้างจะสวยงามเลย ราคาตัวนี้ ผมซื้อมาอยู่ที่ประมาณ 80 ประมาณ 85 เหรียญครับ ประมาณ 85 เหรียญ ก็ไม่แพงนะครับ มัน 2,000 กว่าบาทเนาะ ถ้าเป็นราคาไทยนะครับ ก็ถ้าใครสนใจอยากได้ลอง หาคนหิ้วนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าที่ไทยนี้จะมีเข้าหรือเปล่า ก็โดดเด่นดีครับ เนาะ ถ้า เราเปลี่ยนสายนะครับ ผมคิดนะว่าถ้าเปลี่ยนสายเส้นเนี่ย เป็นสีแดงข้างนึง เป็นสีเหลืองข้างนึง หรือว่า เป็นสีแดงไปเลย ก็น่าจะสวยนะครับ เนาะ โอเค ก็วันนี้ จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะทำเลย แล้วก็เอารองเท้า Converse มาให้ดูกันนะครับ ซึ่งเป็นงาน collab เหมือนกัน อาจจะเป็นงานเรียบๆนะครับ แต่ดูดี ครับ ส่วนคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ ที่ติดตามรับชม ครับ สวัสดีครับ